สวัสดีครับ วันนี้เข้าป่าตอนคืนเลยนะครับ เดินล่าจิโป่มสักหน่อยครับ เผื่อได้เอาไปทอดบ้าง ได้ยินเสียงไหมครับ สนั่นป่าเลยครับ ป่าครับลุยครับลุย อ้าว ตัวแรกมาแล้วครับผม จิโป่มครับจิโป่ม ไปต่อกันเลยครับ เห็นไหมครับ น่าจะทันนะครับ โอ้ทันอยู่ครับ โอ้โหไม่ทันครับ เสียมด้ามสั้นไปหน่อยโอ้โหน่าจะขาดครับ ว่าแล้ว อย่างนี้ขุดตามซะหน่อยครับ ไม่ทันครับขาดเลยครับ เลยต้องขุดตาม ตัวนี้โดนครับ ว้าว ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ น่าจะขาดอีกแล้วครับ โอ้ไม่ขาดครับ ทันพอดีเลยครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ โอ้ยังทันอยู่ครับว้าว โอ้โห เสียดายครับเสียมด้ามมันหักครับเลยสั้นไปหน่อย แต่ด้ามยาวๆได้ทุกตัวแน่ครับ นี่ครับ หารูเลยครับ เนี่ยครับ ร้องสนั่นเลยครับ โอ้โห ยังอยู่เกือบพลาดครับ แทงเฉียดรูนิดหน่อย แต่ยังดีที่อยู่ครับ ยังไม่มีใครมาส่องนะครับมันไม่ตื่นคนเลย นนครับเป้าหมายของเรา โดนรากครับ เอาเสียมลงไปโดนรากพอดีเลยครับ เอา มาจากไหน โอ้ย โดดออกครับ โอ้โหรูเยอะมากเลยครับ ในป่านี่ แต่น่าจะยังไม่ออกนะครับถ้ามาเดินขุดได้เยอะเลยครับ รูเต็มเลยครับ เสียงอยู่ใกล้ๆนะครับแต่หาตัวไม่เจอ อ๋อนี่เห็นแล้วนะ โดนครับโดน ว้าว ได้เกือบทุกรูนะครับ มีแทงขาดไปตัวหนึ่งครับ เสียมมันสั้นครับ เดี๋ยวกลับไปทางเดิมมันครับลืมเก็บกุญแจรถ เสียงอยู่ไกลมากครับแต่หาไม่เจอ เอ้าเข้าไปอีก แทงมั่วไป โดนไหม ไม่ทันครับเข้าพรวดเลย พลาดเป็นหนึ่งตัวแล้วครับ ว่าได้ยินเสียงอยู่ครับแต่หาตัวไม่เจอ ตอนนี้เจอแล้วครับ อีกแล้ว โอ้โหยังดีที่อยู่ แทงไม่เข้าครับดินเหนียว ได้มาแล้วครับ เข้าไปในป่าคืนดีกว่าครับ ดินนิ่มดี แทงง่ายครับ ข้างทางเป็นดินเหนียวแทงไม่ค่อยเข้าเลยครับ ตัวนี้อยู่โล่งๆเลยครับ ถ้าโล่งๆนี้ก็หาง่ายนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ดีที่ยังไม่มีใครหาครับไม่ตื่นคน โอ้โหอยู่ไกลเลยครับ ตอนนี้เห็นแต่ไกลครับ โดนโดน ร้องติดๆกันเลยครับ อ้าวโดนครับโดน เนี่ยครับ ดินนิ่มๆอย่างนี้แทงง่ายหน่อยครับ ตอนแรกผมคิดว่าในป่าอย่างนี้รากไม้จะเยอะนะครับ ถ้ารากไม้เยอะแทงไม่ค่อยเข้าครับ เจอจากข้างหลังนี้ยากหน่อยครับ ต้องเดินวนไปข้างหน้ามัน น่าจะไม่ทันนะครับ ว้าวไม่ทันจริงๆด้วยครับ โอ้โห แทงจากข้างครับ แต่แป๊บๆเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกนะครับ ได้ยินเสียงใกล้มากเลยครับแต่หาตัวไม่เจอครับตอนนี้ ไปเจอตัวก็ไม่ทันครับ ผมจะแทงจากข้างหลังเลยนะครับตัวนี้ โดนครับโดน เสียดายด้ามเสียมสั้นไปหน่อยครับ จะออก ออกมาแป๊บเดียวนะครับ ไปพอสมควรแล้วครับ เดินตามเสียงมาจนออกจากป่าแล้วครับ อยู่ข้างทางเลยครับตรงนี้ โอ้โห เกือบขาดครับเกือบขาด โดนกลางคอเลยครับ สองตัวติดกันเลยนะครับ นู่นครับนู่น โดนครับโดน โอ้โหไม่ทันครับหัวขาดเลยครับ โอ้โห ทันไหม โอ้ทันครับ แทงสกัดไว้ลึกอยู่ครับตรงนี้ ข้างคันนาอย่างนี้ดินมันนุ่มครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ เจอแต่เถาวัลย์ครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับพลาดก็ไม่เป็นไร หาไม่เจออีก อ้าวอยู่ครับ โอ้โห ลุกอยู่จนได้ครับ แทงลอดทวันไป นี่ครับ ดูครับรกมากนะครับ ดียังแทงลอดไปได้ แต่เจอโล่งๆอย่างนี้ก็ไม่พลาดครับ เนี่ยครับรูมัน แต่ตัวนี้ยังไม่ออกนะครับ ป่านี้ถือว่ารูมันเยอะอยู่นะครับ มันออกมาร้องแค่บางส่วนนะครับเนี่ย แต่วันนี้ผมออกมาช้าหน่อยนะครับ ปกติมันจะร้องตั้งแต่หัวค่ำเลยถ้าออกตั้งแต่หัวค่ำได้ยิ่งดีครับ อ้าวเจอของดีซะแล้วครับ แมงป่องครับแมงป่อง ทำไม คือนิ่งครับ เหมือนตายครับโอ้ยังไม่ตายครับ ได้แมงป่องไปทอดด้วยครับผม จับกันมือเปล่าไปเลยครับ โอ้ย แรงยังดีครับจะหนีบ เอามาที่โล่งๆเลย แต่ถ้าจับแมงป่องทางที่ดี ตัดไอ้ตรง หางที่มันมีพิษออกนะครับ แต่ถ้าเอาถังมาผมจะจับใส่ไปทั้ง หางที่มีพิษนี่แหละครับ วันนี้เอาขวดมาครับหรือว่ายัดใส่ขวด เลยต้องตัดไอ้ตรงที่มีพิษออก แต่ถ้าเราจับก้ามได้ก็อยู่มันปูเนี่ยครับ แมงป่องครับตัวใหญ่ๆเลยครับ ฝั่งนู้นเริ่มร้องอีกแล้วครับ ไปเราเดินไปดูฝั่งนู้นครับ ตรงนี้ดินน่าจะนุ่มอยู่ครับแต่หาตัวไม่เจอเลยครับหญ้ารกเกิน โอ้ทันอยู่ครับ ต้องสับไปทะลุหญ้านะครับ หญ้าหนาครับ อยู่ลึกอีกแล้วครับในป่าอีกแล้วครับ เห็นจากข้างหลังนะครับเดี๋ยวต้องแทงไปจากฝั่งนี้เลยครับ ทันไหม โอ้ยังทันอยู่ครับ โอ้ยลุกอีกแล้ว แทงจากข้างหลังอย่างนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยได้นะครับ ร้องแต่ในสวนของชาวบ้านครับ ไม่กล้าเข้าไปครับ ในป่าก็เงียบแล้วนะครับ มาแป๊บเดียวครับ ได้มาพอสมควรเลยครับ วันนี้เอาแค่นี้พอครับไปครับกลับบ้านกัน
มาครับ มาเตรียมเครื่องทอดจิโป่มกันครับ ไปครับลุยครับลุย กระเทียมครับ เอาแค่พอแหลกๆนะครับ เรียบร้อยครับผม มาครับพี่น้อง มีทั้งตะขาบแมงป่องครับแล้วจิโป่มครับ ตะขาบพอดีเดินกรีดยางไปเจอครับเลยจับมารวมๆกันเลยครับ แมงป่องกับตะขาบจะไว้ให้นานกว่านี้หน่อยนะครับ เรียบร้อยครับ ใบมะกรูดครับ พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ครับ เนี่ยครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ปรุงครับ ซอสภูเขาทองครับ รสดีครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ น่ากินมากครับ มาครับพี่น้อง ชิมกันได้เลยครับ จิโป่มทอดทรงเครื่องนะครับ หอมมากเลยครับ อร่อยเลยครับ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับผม อร่อยมากครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ ยอดนะครับ ได้มา3อย่างเลยครับ ทั้งสองนะครับ จิโป่มตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยนะครับ ฝนตกแต่เช้าครับไม่รู้ออกไปไหน รอคนเดียวเลยครับ ผลงานเมื่อคืนครับพอแต่ได้ครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ